วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ที่บริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ กลุ่มอุดรพีช นำโดยนายพรเทพวิวัฒน์อัศวิน ผู้จัดทำเฟซบุ๊กชื่ออุดรพีช พร้อมกลุ่มคนจำนวนหนึ่งได้ออกมาปกป้องคำว่าสปป.โดยมีการทำหน้ากากใบหน้าของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกมาสวมใส่เพื่อล้อเลียน นายพรเทพเปิดเผยว่าการแสดงออกในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสื่อไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกให้ทราบว่าคำว่าสปป.ล้านนานั้นหมายถึง หรือย่อมาจากสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนา มิได้แปลว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนล้านนาอย่างที่เข้าใจ โดยกิจกรรมครั้งนี้มีการทำกิจกรรมขึ้นแบบเรียบง่าย โดยมีรูปแบบกิจกรรมสมมุติบริเวณจัดงานเป็นชั้นเรียน โดยมีการทำหน้ากากใบหน้าของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก โดยให้พี่น้องมาสวมใส่เป็นเหมือนนักเรียน และมีตนเองเป็นครูผู้สอน กับเพื่อนอีกคนเอารูปใบหน้านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร รักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นครูด้วย ซึ่งได้ทำการอธิบายคำว่าสปป.ล้านนาย่อมาจากอะไร ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่มีกลุ่มนักการเมืองหนุนหลัง เพราะเราเป็นกลุ่มที่มีความคิดที่อิสระ มีแนวคิดของตนเองในการแสดงออก เพราะก่อนหน้านี้พวกเราก็ออกมาเคลื่อนไหวยุติในการใช้ความรุนแรงดังกล่าว